ถ้าเกิดมันเรียบปุ๊บเนี่ยแท้ เออแต่เนี่ยระวังโดนเจ้าของรถเตะนะเว้ยฝาปิดถังน้ำมันของ Challenger ขับขับอยู่หายแต่แค่แค่นี้มันก็เลยป้ายจากที่ว่าจะให้ไดมอนด์ลองฝึกขับเยอะไปแล้วแหละต้องหยุดแล้ว
What up, yo? <laughs> เชียวเชื่อดูเด็ด Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
I'm a rotation.
Oh,
นี่เรากระโดดจากข้าวมันไก่มาล้อรถนี่คืออะไรครับ
วันนี้ไอ้ล้อไอ้ล้อไอ้ล้อโทรมาบอกว่า จะลองขับ TERCEL แต่ว่า ยางที่ติดรถอยู่ยางระเบิดไปแล้ว
ระเบิดเลยพี่
มันคงแบบมันบวมมันคงอะไรอย่างงี้มันกูไม่รู้บอกขับไม่ได้อ่ะก็เลยจะเอาล้อไปให้ใส่แต่นี่ล้อที่เตรียมให้ใส่
ครับผม
TERCEL ดูดูล้อซะก่อน นี่ ที อี สามเจ็ด แต่เป็นแบบเป็นสเปคแบบ ห้านิ้วครึ่งอะไรเงี้ยสเปครถสเปครถเล็กอ่ะ
ครับผม
นี่ล้อแท้นะ ที อี นะ ดูแท้ดูไงรู้ไหม ดู ไอ้พวกจุ๊บพวกอะไรเงี้ยมันมีขายไม่มีมันมันมันไม่ยาก ไอ้เรื่องขอบเงาอะไรเขาทำได้กันหมดทำทำได้กันหมดแล้ว มึงดูก้านตรงนี้ มึงดูข้างๆก้านนี้ มันจะบาง มันจะบางแค่นี้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นพวกของปลอมถือว่ามันจะหนามันจะหนา
อ่าครับผม
แล้วก็ เอาไม้ตายเลยนะ มึงดูเร็วๆนะมึงเอามือลูบเลย มึงเอามือลูบหลังก้านเนี่ยหลังจับหลังก้านเนี่ย ถ้ามันมีบุ๋มมีอะไรเงี้ย ปลอมเลย มีบุ๋มมีปูดมีอะไรเงี้ย
คืองานแท้นี่มันจะเนียนกริบงั้นเลยพี่
ถ้างานแท้มันไม่จับข้างหลังเงี้ยจับข้างหลังเนี่ยอ่ะมันจะเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะเป็นเรียบๆอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดของปลอมมันว่ามันจะมีแบบมีบุ๋มมีปูดมีอะไรอย่างเงี้ย นั่นนะปลอม
มันไม่เนียนเท่าของแท้นะพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกมันเป็นแบบ เออมันจะแบบก้านมันจะไม่เรียบๆแบบเนี้ย
ครับผม
หลังก้านมันจะมีแบบมีหยักมีมีหลุมมีอะไรอย่างเงี้ย
นี่วิธีวิธีดูเบื้องต้นนะพี่
เออ เนี่ยจับถ้าเกิดมันแบบไม่แน่ใจนะมึงเดินไปล้วงจับตรงนี้เลยปืด รู้เลยถ้าเกิดมันเรียบปุ๊บเนี่ยแท้ เออแต่เนี่ยระวังโดนเจ้าของรถเตะนะเว้ย ไปเดี๋ยวเราไปดู TERCEL กัน นี่ มีอันนี้ด้วยนี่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 
อะไรพี่
ฝาฝาปิดฝาปิดถังน้ำมันของ
ฝา
Challenger ขับขับอยู่หาย คือมันแบบมันหล่นหายอ่ะ
หาย
มันคงแบบไม่รู้ตอนนั้นมันอีท่าไหนมันไม่ใช่เป็นกิฟตัวเนี้ยมัน
โอ้โหนั้นมันติด
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเหมือนแบบ เนี่ยตรงขี้เงี้ยเนี่ยมันหายไปของเดิมอ่ะ เนี่ยแล้วก็ฝาเนี่ยมันก็เลยหล่นหายไปนี่ซื้อมาใหม่ นี่เบิกมารวมถึงไทยก็ หกพันเหมือนกันนะ
ครับผม
เนี่ย มาดู TOYOTA TERCEL กูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เปิดประตูเลยดีกว่า นี่ มานี่มานี่มานี่ โอ้โหกำลังเละเลยว่ะ ไฟกำลังเละเลยว่ะ นี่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  present เลยนี่มาดูนี่ นี่เป็นไง
นี่มัน โอ้โห
อย่างเงี้ย
นี่สนี่สเต็ปเด็กขับจริงเหรอพี่
รถต้องขับรถรถรถฝึกขับของไดมอนด์ คือเราจะทำแบบว่าห้องเครื่องเปิดมาดูดีไงแต่ว่าภายนอกแบบว่ายังไม่ทำ
หมกหมกไปเลยนะครับ
ไม่ได้โมโมหรอกก็มันไหนเนี่ยมันมันเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรแล้วไง
ครับ
แต่คิดเห็นไหมหน้าตาตลกไหมคือเครื่องอะแม่งวางเหมือนเจ
ครับผม
แต่ไปขับเคลื่อนล้อหน้า
สวยนะพี่ ผมว่านะ
เออไปขับเคลื่อนล้อหน้าคือแม่งแปลกมากอะ
ร้อนคนละลาย
นี่บ้านเราเคยเห็นไหมพี่ ยกเว้นคันนี้เนี่ย
ไม่เคย
ผมก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเลย
ไม่เคย นี่แหละโชว์ไฟ
นี่
เจ้าไปเจ้าไป
อีกทีพี่ อีกทีพี่
อันนี้นี่ นี่เดินเบาไม่อยู่ด้วยนี่ อ่ะเอาแค่นี้เหรอ
พอแล้วเลย
โอ้โหนึกว่าจะแบบตึ้มเลย
ฮะเอาก็ติดแล้วล่ะ
ไม่ติดแบบเดินเบาว่ะ
อ๋อได้ดิ
นี่นี่ไอ้พวกนี้เนี่ยเห็นไหม
ไม่กล้าขี่เลยอ่ะโหยางแม่งแบบเลี้ยวรอบอ่ะ แตกรอบอ่ะ
เหรอ นี่ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
วัดแรงดันดิโหไล่หาแม่งเร่งไม่ได้
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำไม่ดี
ก็เลย แรงดันร่วง
เห็นไหมกูบอกแล้วให้ใส่นิโม่
ไม่ใช่ของเก่าอ่ะรั่ว อันนี้เอา นิ้วใส่ เร่งไม่ได้
ของเล็กเลสซิ่งก็มี
โอ้ยแล้วกูเลยเดิมพอแล้ว
ไม่ยอมให้กูใส่
สายหัวเทียนเปลี่ยนใหม่ของเก่าโหยเปลี่ยนปัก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 
นี่เร่งได้ปะ
ได้
เป็นไงเป็นไง
ข้างบ้านข้างบ้านข้างบ้าน
โอเคโอเคดับก่อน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  นี่จะบอกว่าพวกกระจังเนี่ยที่มันแตกที่มันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเชื่อมเอานะเพราะหวังจะเปลี่ยนไม่รู้จะหาที่ไหน
เฮ้ย มันเป็นอะไรพี่ พลาสติกเหล็ก
พลาสติกแต่หมายถึงว่าอย่างเงี้ยที่มันแตกเงี้ยมันคงไม่รู้จะหาอะไรที่ไหนอ่ะ
เอาอะไรมาที่มือ
อ๋อไอ้นี่
อ๋อ
ของ Challenger
รถ
อยู่ๆก็เสียตังค์
เอออยู่ๆฝาแม่งก็หายนี่หกพันอ่ะ
กระเด็นเหรอ
เออ มันไอตรงนี้เว้ยว่าไอตรงเนี้ยมันคงแบบ ตรงข้อต่อตรงเนี้ย มันคงแบบเนี่ยตรงเนี้ยมันอ่อนแอยังไงไม่รู้อะ
ไปมาพวกบอกจะปิ้งโอ้โห
วันกูไปคุยแม่งก็บอกไม่ปิ้ง
อันนี้คือปิ้งเหรอจะปิ้งเหรอ
สุดท้ายเนี่ยทำจากต้มไปแล้ว
ออกกระดอง
จะเอาจะจะพลิกกระดองเลย
โอ้โห
ปวดหัวเลยเนี่ยปวดหัว
ยังดีไม่ไม่ไม่ให้อู่สีหรือลงให้กลับมาประสาทแดก
ไหนพี่
นี่ไง
เดี๋ยวกลับมาให้
เห็นไหม
เขาเลยให้ผมรื้อไง
เนี่ย เนี่ย อันนี้คาเมโล
สีทองนั่นนะครับ
ไอ้ยัด
พอถึงเวลา
ไม่วางแผนไง
แม่ง เนี่ยเนี่ยเลยแม่ง
คือวันที่กูเป็นคนยกไปเข้าอู่สีเองนะ
ครับ
มันปฏิเสธมันไม่อยาก
มันให้กูคุยก็คุยคุย
ว่าเดี๋ยวมันจบแล้ว
ว่า เราจะทำสีแบบเราไม่รื้อเครื่องไม่รื้อช่วงล่าง
ครับ
ทำสีแบบเพราะรถมันไม่มีผุใช่ไหมก็จะคือทำสีเท่าที่เท่าที่ทำเท่าเท่าเท่าที่แบบให้ให้มันสวยอ่ะ
เน้นภายนอกเงี้ยเหรอครับ
ใช่ เนี่ย แล้วก็เนี่ยพอเริ่มทำ
ไปไปมามา
มาเปลี่ยนแผนแล้ว
ฟุ้งเหรอครับ
ว่าจะว่าจะนี่ว่าจะว่าจะพลิกกระดองอีกแล้วพอพลิกกระดองคราวนี้เรื่องใหญ่แล้ว
ทั้งคัน
คือมึงต้องรื้อออกหมดอ่ะ นี่ไงยกมาให้เลาะรื้อนี่ไง
ร้อนแรงจริงชายคนนี้
โอ้โหคราวนี้มึงเรื่องใหญ่เลย แต่รถเขาสวยจริงๆแล้วรถเขารถเขารถเขาบางจริงนะ
จัดไม่ยากนะ
คือมันก็ ใช่รถรถรถมันยังไม่เคยทำอ่ะ ไม่บวมไม่อะไรเลยอ่ะ
ทำที่ไหน
เนี่ย โหสุด ลายทองก็สวยกิ๊บเลยเนี่ยอ่ะดูตะเข็บอย่างนี้นะตะเข็บพวกเนี้ย เนี่ยตะเข็บเนี้ย สวยมากนะ มันจะครอบแบบถ้ารถเก่าๆบางทีมันจะพับไปพับมามันจะโดนแบบโดนแม่แรงบ้างโดนอะไรบ้างอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
เออมันจะไม่สวยอ่ะ
อันนี้คือสมบูรณ์เลยนะครับ
อันนี้คันว่าคันรถระยะคันนี้ไปดูมาก็ถึงบอกไงมันค่อนข้างบางสวยสมบูรณ์
อะไรฝนตกอีกโอ้
ต้องซื้อนะ
เออ
อื้อหือ
แต่หลังนี่ไม่ผ่านเนี่ยไอ้ไอ้ล้อต้องยุมันอ่ะมันมันซื้อดิสไปยังไรล้อ หลังอ่ะ มันซื้อดิสไปยังวะ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นดิสเถอะ
อันนี้ของการเดิม
ไม่ใช่ไงหมายถึงเปลี่ยนเป็นไอ้นั่นน่ะ เปลี่ยนเป็นดิสเถอะเรียกแม่ง บางทีแม่งติดด้วยนะเว้ยพวกดัมมาเดี๋ยวนี้
อ่า
ขับเหมือนแบบรถติดติดบ่อยๆอะไรเงี้ยล้อแม่งล็อกเลย
ร้อนๆเหรอ อ๋อ
เหมือนมันร้อนอ่ะ
นี่พอแล้วพอมาทรงนี้ก็คือเหมือนได้หาแนวทางอื่นไปเยอะเลยนะพี่
คือเขาทำเขาเปลี่ยนของไปเยอะมากแล้วอ่ะ เนี่ยเห็นไหมพวกยางรอง body อะไรตั้งแต่ยูดีเทหมดแล้วเนี่ย เนี่ยยางรอง body เนี่ยก็เปลี่ยนหมดแล้วเป็นของแต่ง
อันนี้รถมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอ พอถอดนี่มาคือหัวสั้นเลยเหรอ
นี่ไงมันถอดชุดนี้ได้ไงเนี่ยมันถอดทั้งหัวนี้ออกไปได้เลยอ่ะ
เออ
มันจะมีเหมือนกระดองอะไรรถกระบะ
เออ เออ
มีแค่หัวเก๋งอย่างนั้นอ่ะ
เออ
เออเนี่ยมันถอดทั้งหัวเนี้ยเนี่ยมันถอดชุดนี้ออกไปปุ๊บหน้ารถมันจะออกไปทางหน้าเลย
อ๋อ หน้ามันก็มีแค่นี้อยู่แล้วเดิมๆของมันเนี่ย
ใช่พวกของแต่งบางทีเขาจะต่อแท็กซี่ออกมาอีกเลยเว้ยต่อแท็กซี่ยาวมาอีกอะไรเงี้ยให้มันแข็งแรง
เออ
อยู่ เดิมเดิมเดิมมันเป็นแบบนี้แหละแท็กซี่มันจะมาขึ้นคัน เนี่ยมาถ้าเกิดตรงนี้นะไอ้ถอดถอดชุดคานนี้ออกนะ เข็นข้างหน้าออกไปนะ
สุดหัวไปเลย
รถมันจะเหมือนมีแค่หัวเก๋งด้วนๆเหมือนรถกระบะเหมือนหัวรถกระบะเลยหัวโล้นๆเลยอ่ะ มาอัปเดตลายเสื้อกันแบบไวๆนะ นี่อันนี้ลายใหม่ล่าสุด Red and Go
ครับผม
คือจะมีสองสีนะไอ้ลายเหมือนกันนี่ลายข้างหลังเป็นรูปกำปั้นแบบนี้ อัปเดตใหม่ไปเลยนะอันนี้ชื่อว่าลายยักษ์นะ
ครับ
ลายยักษ์เป็น AMP Custom อันนี้ลายไอ้ big logo โลโก้นี่ลายพระแม่ของปีที่แล้ว นะ นี่ลายแซม
ครับ
ลายแซมอันเนี้ย แซมกับพระแม่เนี่ยจะมีแขนสั้นแขนยาวนะ
ครับผม
แขนยาวก็จะเป็นแขนลายนี้ ลายเป็นลายไฟแล้วก็เขียน มีโลโก้เป็นพายกล้อตรงนี้
ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่จะแพงกว่าหนึ่งร้อยบาทมีแขนสั้นแขนยาวสองลายนี้ที่เหลือจะมีเฉพาะแขนสั้น
ครับ
สอง เอ็กซ์ จะแพงขึ้นไปอีกร้อยหนึ่งเพราะใช้ผ้าเยอะมากสนใจก็ inbox มา ขอบคุณครับ
ยังไม่กล้าขี่ไปไหนไกลเลยขี่อยู่ในซอยเนี่ย
ขี่แล้วใช่ป่ะ
ยางแม่งจะระเบิด
แต่ขี่ได้แล้วใช่ป่ะ
ขี่ได้แล้ว
เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนี่ดูซิ่งเลยนะพี่
อ่าเป็นไง จะลองรถซะหน่อยดูดิ เดี๋ยวดูเดี๋ยวอวดล้อไปก่อนก็ได้เดี๋ยวเปลี่ยนล้อก่อน มันชักเลยเถิดกันใหญ่นะ
อะไรนะพี่
รถรถลองขับไดมอนด์เนี่ย
<laughs>
รถฝึกขับเนี่ยมันชักกันเลยเถิดไปใหญ่แล้ว นี่ล้อแท้มาแล้วล้อแท้ Header เนี่ย ที่พวกกูทำกันเอง นี่กูทำกันบ้านไปก่อนไง
อ๋อ
เนี่ยทำกันเอง ทรงขัดใจช่างมาก ทำเสร็จช่างด่าชิบหาย ของเดิมมันจะยุบมุดอยู่ข้างล่างเว้ยแล้วก็เลี้ยวหลบ
จะจ่ายมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วอะ
อาจารย์จัดอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว นี่เราก็ไม่ต้องไปทะลึ่งแต่งอะไรมันนะเราแค่ทำให้มันสวยงามพอแล้วนะ ไอ้เรื่องหมายถึงมันแรงเลยไม่ต้องมายุ่งกับมันนะ ถ้าแรงไปแล้วเกียร์มันพังในชิบหายเลยนะ
โอ้ย เครื่องเครื่องเดิมมันก็แรงอยู่แล้วแหม
แรงเหรอวะ
ได้อยู่
โอ้อันนี้ข้างในศาสตร์ใหม่ไหมพี่
body เบาๆ
นี่ไงเก็บสีห้องเครื่องใหม่ไง
อ๋อครับผม
เก็บสีห้องเครื่องใหม่แต่สีข้างนอกสีรถไม่ทำนะ เก็บสีห้องเครื่องใหม่ เนี่ยมึงดูเครื่องมันดิ ท่อนหน้ามันปูดขึ้นมาดูๆกูต้องตัด
ว้าวนะพี่
ต้องว้าวมันชนน่ะช่วงหัวเนี่ยมันชน อย่างดีที่ว้าวแล้วมันผ่านนะ เออ เนี่ยเนี่ย สาม เอ อะไรเนี่ย
มันกี่สูบพี่
เฮ้ยสี่สูบ แต่เนี่ยมันเป็นแบบ สาม เอ คาบูอ่ะ เนี่ยเป็นคาบูรุ่นเล็กๆกันน่ะคาบูเล็กกว่าฮาร์เลย์กูอีก เนี่ยคาบูมัน
เครื่องเดิมกี่ซีซีพี่
พันสามอะไรเงี้ยมั้ง
โหหน้าตาแปลกไม่เคยเห็นสักที่ไหนสักเท่าไหร่
ไหน
ผมไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ไหนเครื่องแปดหกอ่ะ
ขับหลังอ่ะ หรอ
เออ
เอามันหันหน้าทางนี้เหรอไม่ไปขับหน้าดิ
เอา แปดหกอ่ะ
มันเครื่องเดียวกัน
เครื่องเดียวกัน
เอาเหรอ
ขับหน้าขับหลังสี่
สี่เอ จีอี
เอ อ่ะมันก็เครื่องเดียวขับหน้าแหละมันก็แค่หันไป
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็ไม่ใช่แปดหกก็ขับหลัง
อันนี้ขับหน้า
ขับใช่แต่
ไม่มีคันนี้เลยที่ขับเครื่องเป็นเหี้ย
แต่แต่มันวางขับหลังอยู่แล้วแต่เกียร์มันขับหน้า
เออ อ๋อ
เกียร์เหมือน ซูบารุคล้ายๆแต่ไม่มีเพลาหลัง แต่ตากจอตากฝนไม่ได้นะ
โอ้โห
น้ำลง
เดี๋ยวดูด้านเนี้ย
ต้องสิต้องหาอะไรแปะ
เออที่ต้องทำน่าจะต้องอันนี้แหละหลังคาเนี่ยแหละ
เออจอตากฝนไม่ได้นะบอกได้เลย
แต่ว่า คือนี่เขาไม่ได้เจาะนะ มันมีมาแบบนี้เลยนะ
original นะพี่
เนี่ยก็มาดูภายในดิมันแบบเนี่ยมันก็มีวะมี
เปิดไม่ได้
ใช่มันมี
มันไม่มีรางมันเหมือนซีนเข้าไปเลย ไม่รู้ยังไง
เขาคงเคยทำมาแล้วทีนึงอะเนอะ
อันนี้พี่เอาไปชุบมาหรือซื้อมา
มาอันนี้
เนี่ยให้คุณทีนิกนั่งนี่
โอ้โห
เกียร์เกียร์หนึ่งต้องเข้าลึกๆนะพี่มันคันเกียร์มันยังไม่ไม่ค่อยลื่นเพราะว่าผมทำบูท
โอเค
เอาพี่ลองดันก่อนดันเกียร์ก่อนเดินหน้ามันมันต้องเข้าลึกๆ
โอ้ยจะไปคัดให้คนนี่เลย
อ่าต้องเข้าให้ลึกไม่งั้นมันไม่สุด
โอเค
พอสุดแล้วมันก็ได้แล้ว มันยัง ไม่ลื่นไม่ลื่น
โอ้โห
เปิดแอร์ได้นะเปิดเด็
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เปิดมันยังไม่มีมะนาวพัดลมมะนาวไหมเหรอ
เปิดเด็ มีก็ต่อแล้ว
เอาเหรอ
เปิดเด็ มันยังไม่มีตัวยังไม่มีตัวช่วยรอบ
มันไม่มีเครื่อง เออเดี๋ยวมันดับ
แล้วแล้วเปิดแอร์มันยังเร่งไม่ค่อยได้รอบมันต่ำ
ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้พี่
เออ
โอ้ยฉิวอยู่พี่
เปิดแอร์ไปไหนนะ
ไม่ต้องเปิดก็ได้ครับพี่
ไอแอร์เย็นอยู่
แอร์มาเร็วด้วยโอ้
แอร์เย็นอยู่ โอ้แอร์เย็นเฉียบเลย
โห
แต่มันยังไม่มีตัวช่วยรอบแอร์เดี๋ยวมัน เสียงซ่าใช้ได้ โอ้ กันเกียร์แม่งชนมันยันมาถึงนี่ เกียร์สองมาถึงนี่อ่ะ
โอ้โห ระยะเกียร์สุดยอดเลยพี่
คิวรถเมล์ นี่ที่เห็นที่ทำทุกอย่างนะช่วงลงช่วงล่างอะไรเปลี่ยนบูทไปอะไรทำแบบ ทำทุกอย่างแล้วเนี่ย ไอ้ที่ทำตอนนี้คือทำเครื่องกับช่วงล่างเว้ย
ครับ
เครื่องช่วงล่างระบบไฟ ที่ยังไม่ได้ทำคือแค่ภายนอกกับสีเอง
โอ้
เสียงอย่างดีอ่ะ
เอาเรื่องเลยพี่
เสียงแบบสไตล์แบบแปดหกอ่ะเสียง สี่ เอ อ่ะ
พูดได้เลยพี่
เจ๋วเจ๋วตลกเลย นี่แหละ เดี๋ยวให้น้ำมันเขาฝึกขับแบบนี้ก่อนฝึกขับเกียร์ธรรมดาก่อน
โอ้พวงซ้ายซะด้วย
เออจะลำบากตรงพวงซ้ายเนี่ยแหละ
ผมว่าตรงนี้ขับไปโรงเรียนได้นี่ เชิญผู้ปกครองแน่นอน
<laughs> คันนี้ความจริงซื้อมานานมากแล้วนะ ซื้อมาแล้ว
โอ้สามสี่ปีแล้วมั้งพี่
ใช่ซื้อมาแล้วก็จอดเก็บไว้ไม่ได้ทำไม่ได้อะไรเพราะแบบ ตอนแรกก็ทำความคิดแรกนะ จะมาใส่ไปทำเป็นรถไฟฟ้า
อ่าครับผม
เออใส่มอเตอร์อะไรเงี้ยแต่แม่งงบงบทำรถไฟฟ้าแม่งแพงมากเว้ย แบบ หลายแสนอะ
สี่แสนไม่อยู่นี่ครับ
อะไรอย่างนั้นน่ะก็เลยแบบก็เลยจอดทิ้งไว้ยังไม่ได้ทำอะไร พอดีเดมอนเขาเริ่มโตแล้วก็ คิดไปคิดมาวางแผนไงแล้วว่าเออหาเครื่องอื่น มาใส่แทนเครื่องเดิมก็ได้อะไรเงี้ย ตอนแรกคิดเป็นหนึ่ง เค ยี่สิบสี่เลยนะ เพราะมีเครื่องอยู่ตัวหนึ่ง เค ยี่สิบสี่อ่ะ
ครับ
แต่จะวาง เค ยี่สิบสี่เดิมๆแบบแล้วก็ชนเกียร์เนี้ยเอาไว้ขับอะไรเงี้ย แต่ดูแล้วถ้า เค ยี่สิบสี่วางงบงบน่าจะบานตะไทย ก็เลยล่อ สี่ เอ เนี่ย สี่ เอ ใส่ได้เลยไง ไม่ต้องแปลงอะไรเลย
แมทดีนะครับ
ใช่แล้วก็แบบมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นด้วยก็ดีอ่ะ
ผมว่าเหมาะสมกับรถดีนะพี่
ใช่ผมว่า
<laughs> เป็นไงพี่ เปลี่ยนล้อ
เปลี่ยนล้อได้ลองขับด้วยได้ลองขับแล้วขับโคตรดีเลย แต่แค่แค่นี้มันก็เลยป้ายจากที่ว่าจะให้ไดมอนด์ลองฝึกขับเยอะไปแล้วแหละต้องหยุดแล้วต้องหยุดแต่งแล้ว ที่ตอนนี้เอาแค่แบบตอนนี้แอร์เย็นเฉียบเลย
ครับผม
ช่วงล่างทำแล้วครับเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ไม่มีอะไรแล้วเหลือเก็บอีกนิดหน่อยก็โอเคแล้ว
นี่ถ้า
ให้ไดมอนด์ไปลองลองลองขับได้
นี่เป็นเราคือเราซัดกันเองได้แล้วนะครับ
ใช่ แต่รถลองขับก็จะพี่เลนพี่เลนหน่อยนะเกียร์ธรรมดาด้วยพวงมาลัยซ้ายด้วยแต่ว่าถ้าเขาขับแบบนี้ได้เกียร์ออโต้อะไรเขาขับได้อยู่แล้วไง
โอ้โหพี่ โอ้กระชากคันเกียร์เป็นเมตรเลยน่ะ
เออแคนเกียร์เหมือนรถเมล์เลย นี่อย่างยาวอ่ะ โอเค อี พี นี้แวะมาสนนี่เฉยๆคือ ได้สนเรื่องรถบ้างไง
ครับ
ไม่งั้นอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์แล้ววนอยู่กับเรื่องข้าวมันไก่ฝากไว้ด้วยนะข้าวมันพันเปอร์เซ็นต์ร่มเกล้าซอยสองนะ ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาง่ายถ้าขับรถยนต์ต้องจอดปากซอย
เข้าซอยร้อยเมตรนะครับ
จอดก่อนถึงซอยใช่แล้วก็เดินเข้ามาประมาณร้อยเมตรถึงร้านเลย โอเค อันนี้เดี๋ยวรอรถเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งสรุปอีกทีหนึ่ง
โอเคครับ
โอเค อี พี นี้ประมาณนี้สวัสดีครับ
อ่าเป็นไงครับ ย่านนี้
อยู่ได้ทั้งวัน ไก่ต้ม
ไก่ทอด
เออไก่อ่อนๆเลย เออ หิวเลยขนาดกินไก่ไปแล้วด้วย
รู้สึกว่าร่มเกล้าซอยสองนี่อยู่บรรยากาศดีนะครับ
ยิ้มโอ้ดียิ้มทั้งวันเดินผ่านยิ้มทั้งวันแหละพี่ อยู่ได้ทั้งวันซอยเนี้ย